โอเคครับผม สวัสดีครับ ผมช่องอัคคเดช ไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้จะ พาเพื่อนๆมา ตัดต่อวิดีโอโดยการใช้ Windows 10 ครับ โปรแกรมที่มากับ Windows 10 เลยครับจะ สอนวิธีการตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆครับ Windows 10 โอเค ตามมาครับผม โอเค ก่อนที่จะชมคลิปก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ช่องอัคคเดช ไลฟ์สไตล์ครับ กดติดตามได้เลยครับ เข้าพิมพ์คำว่าอัคคเดช แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆ โอเคครับ เริ่มเลยนะครับผม โดยการเข้ามาที่โปรแกรมของ Windows 10 ครับ โดยการคลิก Start หรือว่าจะ search หาก็ได้ครับ โดยคลิก Start แล้วก็ ไปที่คำว่า Photo ครับ ตัว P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  นี่ครับผม เจอแล้วครับ Photo แล้วก็คลิกครับผม ครับ รอสักครู่วันนี้โปรแกรมโหลดมาเรียบร้อยแล้วครับ หรือว่าถ้าเราจะไม่คลิกตรงนี้เราก็เข้าตรง Search ก็ได้ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า PH PH มันก็ขึ้น Photo แล้วครับ แล้วก็เราเลือก โอเค เข้ามาแล้วครับ เข้ามาในโปรแกรมแล้วนะครับ มันจะเข้ามาในหน้าโปรแกรมของ Photo นี่ครับ แล้วก็จะเลือกตรง ด้านบนนะครับ มีเมนูต่างๆนะครับ นี่ครับ ส่วนที่ผมจะมาพาทำอันนี้คือตัดคลิปวิดีโอครับ โดยเรา เลือกคำว่า New Video ครับ ตรงนี้ครับผม คลิกเลยครับผม แล้วก็จะมี 3 ช้อยให้เลือก New Video Project Auto Video Import Backup เราเลือก New Video ครับ โอเค เข้ามาในหน้านี้แล้วครับ เราก็ตั้งชื่อวิดีโอของเรา เช่นผมจะสอนวิธีการตั้ง ผมจะเอา ชื่อนี้นะครับ แฮมสเตอร์หนูน้อยผู้น่ารัก โอเค ไปเรียบร้อยแล้วครับผม เข้ามาหน้านี้เรียบร้อยแล้ว โอเค แล้วก็ ชื่อ ก็จะขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ ชื่อเรื่องของคลิปวิดีโอเรา นั้นเราก็จะ add ของไฟล์วิดีโอและไฟล์รูปภาพเพื่อจะมาสร้างวิดีโอและไฟล์รูปภาพ โอเคเราก็ add เข้าไปตรง Project Library ครับ แล้วก็เลือกจากคอมพิวเตอร์ โอเค จาก PC แล้วผมไฟล์ไว้ที่ดาวน์โหลดครับ ผมก็จะเข้าไปตรงนี้ครับดาวน์โหลดเดี๋ยวนะครับ นี่เจอแล้วครับผม นี่ครับผม นี่ครับ แล้วผมก็จะเอาไฟล์นี้ทั้งหมดทั้งเป็นไฟล์วิดีโอ แล้วก็เลือกทั้งหมดครับผม add เข้ามาในโปรแกรม Photo นี้ครับ เพื่อจะตัดต่อวิดีโอก็จะขึ้นมาแล้ว เราจะเพิ่มอีกนะครับ โอเค ประมาณนี้ปึ๊บ เพิ่มอีกนิดหนึ่งครับ ตรงนี้ด้วย โอเคปึ๊บ นี่ครับ เพิ่มมาก็จะเพิ่มมาในโปรแกรมของ Photo ครับ โอเค พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเรียงรูปเรียงไฟล์ได้เลยครับ เราจะเลือกรูปไหนก่อนหลังได้ครับ ส่วนผมจะเอาไฟล์รูปก่อน หรือว่าเราจะเลือกทั้งหมดเลยก็ได้ครับ ติ๊กโดยติ๊กแต่ละรูป แต่ละคลิป แล้วทั้งหมดเราค่อยมาจัดเรียงก็ได้ครับ โอเค นี่ครับ เรียงเป็นว่าจะเรียงยังไง เราดึงมาเลยครับ ลงในตรงนี้ แล้วมันก็จะรันให้โดยอัตโนมัติ มันจะเซต default ไว้ให้ครับ ว่าโชว์รูป 3 วิ เราก็สามารถที่จะกำหนดรูปได้ครับ ตรงนี้ก็ได้ แล้วเราจะกดตรงรูป นี่ครับ แล้วก็ใส่เป็น 8 วิ ถ้า 1 นาทีก็เป็น 60 วิ ให้ 60 วินาทีอย่างเงี้ย จะโชว์รูป เป็น 1 นาที ประมาณนี้ครับ แต่ประมาณผมจะโชว์ 8 วิ ผมก็ 8 วิ พิมพ์คำว่า 8 แล้วก็ส่วนนี่ครับ ส่วนตรงนี้ add title card นี่ส่วนมากเราจะสามารถทำ title ได้ครับ โดยการทำเป็น background ต่างๆได้ มันก็จะมีให้เราเลือกตรงนี้ครับ background ให้เป็นสีอะไรเราก็สามารถแก้ได้ครับ นี่ครับ สีเหลืองสีนี้ได้ครับ background title เราสามารถได้แล้วก็กด done นี่ครับก็จะโชว์ หรือเราจะพิมพ์อยู่ในนี้ก็สามารถพิมพ์ได้โดย text เป็นชื่อของชื่อเรื่องก็ได้ครับแฮมสเตอร์ผู้น่ารักนี่ครับโอเคสามารถพิมพ์ได้แล้วก็กดเลือกฟอนต์ได้ครับนี่ครับ เลือกฟอนต์ได้ตามใจชอบเราทำคลิปง่ายๆครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เลือกอย่างนี้ก็ได้ครับ ประมาณนี้ได้ แล้วก็กดด้านไปครับ โอเค มันก็จะโชว์ตามสเต็ปเรา เราจะโชว์ให้มันลองเล่นคลิปวิดีโอดู มันก็จะเล่นไปตามนี่ครับ
สวัสดีจ้าทุกคน
ครับคลิปเราสามารถเล่นได้
หนูชื่อมีซัมนะคะ
โอเค
เป็นหนูแฮมสเตอร์ผู้น่ารัก
ผมจะตกแต่งต่อไปนะครับ โอเค ส่วนเราจัดเรียงรูป ส่วนผมจะไม่ทำหน้าปกครับ เพราะว่า ผมจะไม่ทำหน้าปก เพราะว่าผมทำเสร็จแล้วครับ ผมก็เลยจะตัดออกเลย ทำการตัดออกแล้วก็ ใช้หน้าปก นี้มาแทนแล้วครับผม นี่ครับ แฮมสเตอร์น้อยผู้น่ารัก โอเค ผมทำแล้ว ผมทำจาก Photoshop หรือทำจาก เครื่องโทรศัพท์ผมแล้วครับ ก็มา นี่เอาสักโซ่สัก6วิเรากำหนดได้ แล้วก็เรื่องการ ตัดต่อคลิปนี้เราสามารถดึงได้เลยนะครับ ดึงไปให้มันอยู่ตรงประมาณ รูป3รูป4ได้ ถ้าเราไม่ เอาเราก็สามารถตัดได้ครับ กดแล้วก็เลือก delete ครับ ถ้าเป็นรูป โอเค ถ้าเป็นรูปมันจะมีเมนูขึ้นประมาณนี้นะครับ ชูขึ้นมา ส่วนถ้าเป็นคลิปวิดีโอมันจะเพิ่มมาอีก จะมีการที่เป็นการตัด การใส่ 3D Effect การใส่ ฟิลเตอร์ speed ใน การเลื่อนคลิปว่าจะให้เร็วช้าเร็วยังไง สามารถทำได้ครับ โอเค หรือว่าจะกลับรูปก็ได้ครับอย่างงี้ โอเค กด กลับรูปเป็นรูปเต็มรูปนี้ได้ครับ หรือการใช้เอฟเฟกต์ในการ ขยายเข้าขยายออกได้ ถ้าเป็นรูปนี้นะครับ เดี๋ยวนะ โอเค ผมจะลอง ทดสอบในการทำรูปนี้ก็ได้ครับ ให้มันเป็น Add Filter ครับ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวนะ เอารูปธรรมดาก่อนครับ Original โอเค มันจะมีวิธีอยู่ครับ เดี๋ยวนะ Motion ครับ โอเค เราจะให้มันซูม ออกหรือซูมมัน โอเค เราเอาตัวนี้ก็ได้ กำหนด แล้วก็กดด้าน ลองเทสดูครับ นี่ครับก็รวมกันปุ๊บประมาณนี้แล้วครับ ประมาณนี้ครับ นิดหนึ่งโอเคเลยนั่นแล้ว ส่วนคลิปวิดีโอนะครับ การจะตัดคลิปวิดีโอก็สามารถที่จะตัดได้นะครับ ถ้าเราจะตัดคลิปนี้ครับประมาณนี้นะครับ สามารถตัดได้ครับ เราลองทดสอบคลิปดูครับ
บ้านใหม่ฉันสวยจัง บ้านใหม่ฉันสวยจัง
นี่ครับ
สะอาดแล้วจ้ะ
เราก็สามารถจะตัดได้โดยกด เลือกนี้ครับ เข้าไปตัด จะตัดออกหรืออะไรก็ได้ครับ ให้อยู่ประมาณไหน ช่วงไหนเราเทสดูครับว่าจะตัด คลิปช่วงไหนเราสามารถตัดได้ ตัดเป็น2โอเค แล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความใส่ใน คลิป ได้ครับ นี่ครับ แต่เราตัดออกครับ background เราออกก่อน จะใส่ไว้มุมนี้ก็ได้ครับนี่ ทำความสะอาดบ้านให้แฮมสเตอร์นี้ เราสามารถเลือกฟอนต์เลือกอะไรได้ครับ โอเค ให้อยู่ โอเค ให้อยู่ในมุมซ้ายมุมขวาและมุมด้านล่างก็ได้ครับ ไว้โชว์ กี่วิกี่วิได้ครับ ประมาณนี้ ทำความสะอาดบ้านโอเคโชว์ประมาณนี้ประมาณนี้มันก็จะโชว์มา สมมติเรากดคลิปวิดีโอนี่ครับ ข้อความก็จะโชว์ตรงนี้ แล้วก็กดด้าน นี่ครับ ตอนนี้ ลองดู4ครับเอา4โอเค ลองดูครับ นี่ครับง่ายนิดเดียวครับ โอเคครับ หรือเราจะปิดเสียงก็ได้ครับ โดยเข้าตรงนี้ เราไม่ให้มีเสียงของการพูดก็ได้ หรือลดเสียงได้ประมาณนี้ หรือจะปิดเสียงเลยก็ได้ ถ้าปิดเสียงก็ไม่มีเสียงเลยครับ นี่ครับ สามารถปิดได้ โอเค จากนั้น นะครับ พอเราจะเอาเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ เพิ่มอีกดีกว่าของตัวนี้ แล้วพอ เห็นนะครับ ตั้งไว้ก่อน เป็น up เป็น down แผ่นซ้าย นี่เอาแผ่นซ้ายนะครับ จะเลื่อนมาซ้ายนี้ ครับโอเคแล้วก็ตามคลิป มาแล้วครับ โอเค แล้วก็ผมก็จะลดเสียงนี่นะครับเพราะว่าเสียงมันดังครับเราก็ลดได้ครับ เสียงดังเกินไปเราก็จะลด นี่ก็เสียงดังครับ ลดได้แล้วก็มา ตัดต่อคลิปได้นี่ครับ ครับ นี่ครับแล้วก็มานี่ครับ เราสามารถตัดช่วงคลิปได้นะครับโดยเข้าไปตรงนี้ สปิน ครับแล้วก็ ดูตัวอย่างคลิปแล้วก็จะตัดช่วงไหนแล้วก็พิมพ์ข้อความได้ หรือว่าจะใส่เอฟเฟกต์ได้ นี่ครับ ครับแล้วก็กดตรงนี้ มันก็จะตัดเป็นช่วงได้ เดี๋ยวผมเอาให้มัน ให้หนูลงก่อน มาลงมาเล่นก่อนโอเคแล้วก็ตัด นี่ครับเราก็สามารถ กด ดันนี่ครับ แล้วมันก็จะมีคลิปตรงนี้ ถ้าเราไม่เอาตรงนี้เราก็สามารถตัดได้ กดติ๊กแล้วก็กด delete มันก็จะเหลือแค่คลิป ที่เราจึงไม่ได้ตัด โอเคก็ต่อแล้วครับผม นี่นะครับเสร็จแล้วเราเรียบเรียงมา งั้นผมก็จะเอา โอเค ถ้าเราจะใส่รูปได้นะครับ ถ้าเราจะใส่เหมือนดนตรีภาพเราก็สามารถเข้าได้ครับ โดยการเข้าไปตรง Custom Audio ครับ เราจะก็ add ดนตรีของเรา ที่จะ โอเคนี่ จะมาตรงนี้ ก็ โอเคเราเลือก ที่จะดนตรีมาตอนแรกเลยแล้วก็ได้ครับเอาใหม่ครับ นี่เราลบออกก่อน เพิ่มใหม่เพิ่มมาจากตอนแรกเลย นี่ครับสามารถดนตรีประกอบโดย เราทดสอบดู นี่ครับเสียงแรงไปนะครับเราก็สามารถลดได้ครับผมตรงนี้ เอามาสัก 25นี่ครับแล้วก็กดดัน ลองดูครับ สัก40พอดีนี่ครับ ก็กดดันครับ โอเคลองดูนะครับ เล่นคลิปเลยครับผม เอาใหม่ครับเล่นเลยครับผมนี่แหละครับ ง่ายนิดเดียวครับการทำคลิปใน Windows 10 ตัดต่อคลิป นี่ครับ นี่ครับโอเคครับเราก็จะสามารถใส่เอฟเฟกต์ได้นะครับเช่นว่าเราจะใส่ตรงนี้ เราสามารถใส่เอฟเฟกต์ได้ 3D โอเคเข้าไปแล้วครับผมใส่เอฟเฟกต์ก็รอมันโหลดนิดหนึ่งครับโปรแกรมนี่ครับเราจะใส่เป็น เอานี้ก็ได้ เอาสักตัวก็ได้ครับเอฟเฟกต์ง่ายดี นี่ครับมันอยู่ที่โปรแกรมเลยแล้วครับเราเอาจะเอาเป็นตัวนี้ก็ได้ นี่ เราจะโชว์ประมาณไหน เอาสักประมาณนี้ได้ครับเราก็จะกดเลยครับนี่ครับมันก็จะปึ้มมานี่ครับสามารถทำเอฟเฟกต์ได้ สามารถลดเสียงได้ นี่เอาสัก25ก็ได้ครับนี่ครับ ให้มันโชว์ช่วงไหนก็ได้ครับ นี่ครับ แฮมสเตอร์ น้อยผู้น่ารักนี่ครับแล้วกด done นี่ครับง่ายนิดเดียวครับเลือกจะเพิ่มอีกก็ได้ครับ เป็นเอฟเฟกต์ในการเพิ่มอีก เราเพิ่มมาสักอันนี้ก็ได้เดี๋ยวเอาประมาณนี้ก็ได้ ก็ โอเค ได้แล้วนะครับ ส่วนที่เป็นคลิปของ ที่เป็นวิดีโอก็สามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ในวิดีโอได้อีกครับ โอเคนะผมจะลอง โอเค ลองน้ำครับนี่ครับเราสามารถเพิ่มได้ ทั้งสองทางได้ ปรับ ง่ายครับ ปรับประมาณนี้โอเค เพิ่มอีกเราก็กดตรงนี้แล้วก็เหมือนเดิมครับ ผมจะมาฝั่งนี้ให้มันเป็นความคู่ขนานกัน โอเค ลองทดสอบดูครับ เห็นไหมครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ครับนี่ครับ มีเสียงดนตรีด้วยมีเอฟเฟกต์ด้วย ในคลิปครับนี่ครับ โอเคแล้วกดนี่ไปเลยครับ เอาสัก25พอดี เสียงเอฟเฟกต์ โอ้กดดันไปแล้วครับโอเค พอตกแต่งเสร็จแล้วนะครับ พอทุกอย่างแล้วเราใส่เอฟเฟกต์อะไรได้แล้วโอเค ส่วนเสียงเราจะเพิ่มเสียงมาต่อ ของตัวเดิมนะครับ มันยังไม่สุดนะครับเราก็เพิ่มตรงนี้ได้ครับ โอเคแล้วก็ ให้มันเล่นเอานำตรงนี้มาครับ โอเคมา ปุ่มปักหมุดมาตรงนี้ครับ ตรงที่เสียงต่อนี่แล้วก็ เอาเพิ่มมาอีกครับ นี่ครับสามารถเพิ่มได้ เอาเพลงเดิมนะครับผมก็จะเอาเพลงเดิมแล้วก็มาลดเสียง ให้เท่ากับตัวเดิมเพื่อเป็นการให้ 40 นะครับ แล้วก็มาปรับเป็น 40 โอเคแล้วก็มาต่อด้วยอีก สามารถต่อด้วยคลิปเพลงอีกตัวหนึ่งโอเคผมจะเอาคลิป มาอีกเพลงแล้วก็แอดเหมือนเดิมครับ ก็เบาไปที่ เพลงของเราเป็น .mp3 หรือว่า .mp3 ครับโอเคแล้วก็ต่อมาเลยครับเสร็จ นี่ครับแล้วก็กดดัน ทำงานนิดเดียวครับ ลองทดสอบดูก็ได้ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสวยไหมครับทำคลิปง่ายนิดเดียวครับแล้วก็รอให้มันเล่น คลิปวิดีโอต่างๆก็จะเล่นจนจบ ง่ายครับแล้วก็เล่น เราจะสอดแทรก ข้อความหรือเอฟเฟกต์ต่างๆเราก็สามารถทำได้ครับ โอเค นะครับ โอเคครับ ส่วนตอนสุดท้ายก็เซฟง่ายๆครับในการเซฟ แต่นะสุดท้ายผมมา4ตัวนี้อันนี้เอาอีกนิดหนึ่ง เอาไปเอฟเฟกต์อีกนิดหนึ่ง เอาให้ยาวเลยตัวนี้ ถึง ก็ตรงนี้เป็น เอาสัก8 วิเคมา นี่ครับ เพลงก็จะได้เพลงด้วยแล้วก็ได้นี่ด้วยครบ โอเค แล้วก็เลือก เนี่ยนะครับเอฟเฟกต์ก่อนรูปสุดท้าย ก็เอฟเฟกต์ก่อน เป็นดาวก็ได้ครับ โอเค ลองทดสอบดูครับ นี่ครับ ก็เสร็จครับ โอเค ส่วนในการ นะครับ เสียงพวกนี้เราจะเอาให้ ประมาณ สัก 80 เสียงของ ลดเสียงหรือปิดเสียงได้ครับ โดยจะมี รูปลำโพงอยู่แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถเร่ง speed ได้นะครับ ถ้าจะเร่ง speed เราก็กดตรงนี้ ให้มัน speed เท่าไหร่ตรงนี้ สามารถเร็วขึ้นได้ แต่ผมเอา เป็น normal ครับ เลือกแต่ละคลิปได้ โอเค โอเคครับ นี่ครับ พอเสร็จแล้ว ลองดู นี่ครับ ก็จะมาเรื่อยๆ คลิกตามมันก็จะไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เรื่อยๆครับ นี่ครับ โอเค แล้วพอเราเสร็จแล้วเราจะเซฟนะครับ การเซฟก็เลือก Finish Video แล้วครับผม โอเค หยุดก่อนครับ Finish Video แล้วก็ ให้เซฟเป็นวิดีโอ คุณภาพสูงสุดนะครับ 1080 ครับ เพราะว่ามันจะได้คุณภาพของวิดีโอสูงสุด คือชัดเจนครับ แล้ว ก็พิมพ์ แล้วก็เลือก Export แล้ว ก็จะให้ตั้งชื่อเราเซฟไว้ที่ไหน โอเค ผมจะเซฟไว้ที่ไฟล์มันเอง Hunter ผู้น่ารัก โอเค แล้วก็ Export ครับ แล้วก็คลิก Export ก็รอให้มัน Export ให้เสร็จ จากนั้นเราก็จะคลิปวิดีโอคลิปนี้ สมบูรณ์ครับ โอเค รอ Export ก็ตามคลิป ครับว่าความยาวกี่นาทีจะได้เร็วช้า โอเคครับ ง่ายๆนิดเดียวนะครับ ของ การตัดต่อคลิปใน Windows 10 เพื่อนๆลองเอาไปทำดูครับ แล้วก็ไปอัพ แล้วก็เอาคลิปนี้เพื่อที่จะไปอัปเดต อัปโหลดลงใน YouTube ได้เลยครับผม ครับผม ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวรออีกสักพักให้มันโหลดเสร็จนะครับ ขึ้นมาเล่น ให้เราดูโดยอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะขึ้นมาเล่นให้เราดูโดยอัตโนมัติที่เราทำเมื่อกี้นี้ นี่ครับ มาแล้ว นี่ครับ นี่ครับ นี่แหละครับ ง่ายนิดเดียวครับ ถ้าเรา ไม่ชอบคลิปวิดีโอเราก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ครับ โดยการเข้าไป โอเค ตอนนี้ปิดไปแล้วก็เข้าไปแก้ไขได้ต่างๆ โอเคครับ แล้วที่ปอดเสร็จแล้วเราก็สามารถเปิดดูได้ ที่เรา ไว้ครับเรา export มาโอเคนี่ครับผม ก็สามารถเปิดดูได้นี่ครับผม เปิดดูได้ นี่ครับไฟล์ ง่ายนิดเดียวนะครับ เพื่อนๆลอง เอาไปปรับใช้แนะนำ โดยเรายังไม่เก่งเรื่องการตัดต่อวิดีโอในโปรแกรมพวก โปรแกรมที่เป็นโปรแกรม ต้องเสียตังค์ครับ เดทของ ตัดคลิปของตัวนี้ครับได้ ของโปรแกรม Photo ใน Windows 10 ได้ครับ มันก็มีลูกเล่นนิดๆหน่อยๆครับ แต่มันไม่มากมายเท่ากับโปรแกรมที่เราต้องซื้อซอฟต์แวร์มา โอเคครับ นี่ครับ นี่ได้แล้ว นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับผม โอเค ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ช่อง อัคคเดช ไลฟ์สไตล์ ขอบคุณมากครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ